ครับผมสวัสดีครับผมครับมาเจอกับชุดนี้อีกแล้วครับผม สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทสำหรับชุดนี้ครับหลังจากที่หายการรีวิวไปนานครับสำหรับชุดนี้ครับพร้อมใช้จริงครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเครื่องเสียงออกงานฟังในบ้านครับหรือจะออกงานแบบเล็กน้อยได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมชุดนี้เป็นชุด rack ไปเลยนะครับสำหรับชุดนี้ครับในชุด rack จะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างว่าเป็น power ไหมครับมี power หนึ่งแท่นได้ไปด้วยครับไมค์ลอยก็ได้ไปด้วยครับพร้อมด้วยอุปกรณ์เสริมครับนี่ปลั๊กไฟติด rack ไปด้วยหนึ่งตัวครับพร้อมด้วย rack ไปด้วยหนึ่งตัวสำหรับชุดนี้ครับเป็นชุด rack เราจัดสายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไปถึงลูกค้าก็สามารถเสียบไฟเสียบสายลำโพงใช้ได้เลยชุดนี้ไปพร้อมกับ mix อีกหนึ่งตัวครับผมสำหรับ mix ตัวนี้ฟังก์ชันครบเหมือนเดิมด้วยเป็น อี คิว ครับมีมีไปด้วยครับระบบเอฟเฟกต์เราก็มีมาให้ด้วยนะครับเช็คทดสอบนี่ครับมีเอฟเฟกต์ให้ไปด้วยครับผมครับเอฟเฟกต์ก็มีหลายเสียงแล้วแต่เราจะเรียกเอฟเฟกต์ Echo มีในตัวนี้ทุกอย่างครับมีทั้งระบบบลูทูธอีกด้วยสำหรับ mix ตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยในช่อง mix ฟังก์ชัน อี คิว ครบไม่ว่าเป็นพวกเบสพวกกลางพวกแหลมสามารถปรับใน mix เราได้เลยสำหรับฟังก์ชัน mix ตัวนี้ครับผมครับจุดนี้แหละคือความพิเศษครับของสำหรับชุดนี้ครับผมทีนี้ทางด้านตู้ครับผมนี่ตู้ก็เป็นตู้เบสสิบแปดนิ้วไปเลยสองใบครับใครชอบแนวแบบเปิดรวมมักแนะนำเป็น ดับเบิลยู ครับผมตู้ก็เป็นงานไม่อัดทั้งหมดครับเนี่ยแบบยี่สิบมิลทั้งหมดพร้อมด้วยตะแกรงปั๊มไปเลยนะครับสำหรับตู้เบสของเราครับผมตู้กลางครับก็เป็น เอ บี สิบสอง ครับตัวนี้เป็นกลางที่มีเบ้าเสียบด้านล่างด้านข้างมีหูจับครับสามารถยกพกพาไปไหนก็ได้ก็ได้ครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากแขวนครับใช้ตัวนี้ไปเลยครับตัวขายดีของเอกซาวเลยครับในตู้ สิบสอง นิ้วหนึ่งดอกและอีกหนึ่งดอกสำหรับในตู้ครับในตู้เรามี network แล้วนะครับผมลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับตัวนี้ไปถึงบ้านครับในชุดเราแถมสายให้ไปด้วยทุกอย่างพร้อมด้วยการ mark สายไปถึงลูกค้าแค่เสียบสายเข้าครับนี่เสียบสายลำโพงเข้าแค่นี้ก็สามารถดังแล้วแล้วก็เสียบไฟเข้าชุดเดียวดังเลยสำหรับตัวนี้เพราะว่าเราจัดให้ครบทุกอย่างนะครับใน rack ตัวนี้ครับผมไปทดสอบฟังเสียงครับผม
ตัวไอ้เดาย่ำไหนก็เดาย่ำนั่นไหมล่ะ ผู้สาวก็ได้ แสงตะเวนจ้าหักลาที่ผาแต้ม เอ้ยเอ้ยหมอลำอยู่ทั้งพี่หมอลำอยู่ทั้งพี่ สนใจหมอลำเนี่ยอย่าสนใจแต่มือกองหลาย ผู้ลำอยู่ทั้งพี่ อาทิตย์ขึ้นก่อนใจในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเทียมเมื่อนี้คนรักลายืนถึงผาเบิดแห่งลาลอยมีไม่จอยบ่สมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิหาตั้งหากสิบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น หามาผัวเขา ยืนคอยท่าบ่เหลียวเห็นผาแต่ขึ้นกับเล่นเห็น ว่าเจ้ามันเราหัวใจ นัดเอาไว้มีไม่ควงแขนเอิ้นว่าแฟนบานกันเลิกลาคนมาหาน้ำตาย้อยหลังพี่วังมันบอกว่าสมดอกหาแค่ เก่าวันแล้วรับวันใหม่หาแต้มสดใส มองไกลงามตาขอบคุณค่ะ
ครับก็ผ่านไปการทดสอบฟังเสียงครับชุดนี้ถือว่าได้เบสที่มีทรงพลังมากขึ้นเพราะว่าเป็นเบส สิบแปด นิ้วครับผมพร้อมด้วยกลาง สิบสอง นิ้วรองรับงานกลางแจ้งได้เลยสำหรับชุดนี้ครับแหลมก็เป็นแหลมตัวใหญ่ครับผมครับออกกลางแจ้งได้สบายครับพร้อมด้วยชุดนี้เพาเวอร์ไปด้วยครับไมค์ลอยไปด้วยพร้อมใช้เลยปลั๊กไฟ mix ครบทุกอย่างได้ชุดแร็คไปเลยครับไม่ถึงแค่เสียบไฟครับแล้วก็เสียบสายลำโพงเข้าดังเลยสำหรับชุด สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเอกซาวด์ผมคุณครับผม